สพม.บุรีรัมย์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูและนักเรียนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษา วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบตำรวจตรี ดอกเตอร์นพดล นพเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เปิดเผยว่า จากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี ไฟไหม้เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับผู้ป่วยทุกคนไว้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งในเรื่องทัศนศึกษา ทางพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการสั่งการให้งดการทัศนศึกษาทันที หากมีความจำเป็นให้ดูแลมาตรการความปลอดภัย โดยต้องแบ่งเด็กเล็กที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ และเด็กโต หากนำเด็กเล็กไปต้องเพิ่มครูหรือให้ผู้ปกครองเดินทางไปด้วย และพยายามหลีกเลี่ยง โดยเด็กเล็กอาจดูงานในจังหวัดแทน เพราะการทัศนศึกษายังมีความจำเป็นในการเรียนรู้ หากห้ามเลยจะเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ ขณะที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาสภาพจิตใจให้ทางผู้บาดเจ็บ ผู้ปกครอง รวมถึงญาติของผู้ที่สูญเสียในครั้งนี้ และในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ก็ได้มีการขอให้โรงเรียนในสังกัด งดการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาไปก่อน และเพื่อเป็นการร่วมแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้ร่วมกับคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกลุ่ม รวมถึงเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูและนักเรียนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาในครั้งนี้ ที่ห้องประชุมศรีสว่างรัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์